สวัสดีครับผม อันนี้มาถึงขั้นตอนวิธีการเช็คนะครับผม ตัวกล้องวงจรปิดนะขึ้น จอดำแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลย หรือขึ้น no signal no cable หรือว่า not connect อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ให้เรามาดูก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ยไฟติดหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องก่อน ถ้าตัวเครื่องนะครับไฟมันจะต้องติดที่หน้าเครื่องลักษณะประมาณนี้ ไฟ power นะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องติด เป็นไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับผม หรือสังเกตจากร่องด้านข้างเครื่องก็ได้ครับ มันจะมีไฟแดงๆกระพริบนี้กระพริบไหมนะครับผม ถ้าสมมติติด แล้วจอมันยังไม่ติดนะครับผม ให้เรามาดูที่หลังเครื่องครับ ว่าสายลักษณะตัวนี้นะครับผม ได้เสียบอยู่หรือเปล่า หรือเสียบแต่ว่าเสียบแน่นหรือว่าไม่แน่นนะเราต้องดูให้เรียบร้อยนะครับว่าแน่นไหม ถ้ามันแน่นมันต้อง แบบนี้เลย หรือที่ตัวหลังทีวีเนี่ยแน่นหรือไม่แน่นก็ต้องให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับผม ต้องขันให้เรียบร้อยนะครับ อย่าเสียบไว้เฉยนะ เพราะว่ามันไม่แน่น บางทีเราขยับเครื่องเนี่ยตัวนี้ก็หลุดนะ เราต้องขันให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับผม ส่วนอีกในกรณีหนึ่งนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเราสังเกตดูแล้วไฟดับหมดเลย ไม่มีไฟหน้าเครื่องก็ไม่มีนะครับ ไฟหน้าเครื่องไม่มี ไฟในเครื่องเนี่ยไม่มีอะไรกระพริบขึ้นมาเลยนะครับผมเครื่องดูเงียบๆเลยนะฮะ สายอะไรเสียบปกติหมดแล้วนะครับผม สายอะแดปเตอร์อะไรก็เสียบไปหมดแล้วนะครับผม เราอาจจะสันนิษฐานได้ว่าอะแดปเตอร์ของเครื่องเสียนะครับผม แต่ถ้าอะแดปเตอร์ไม่เสียนะครับผมมันจะต้องติดแบบนี้เลย ไฟจะต้องติดขึ้นมานะฮะ ก็เป็นอีกอาการหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้จอทั้งหมดมืดนะฮะ แต่ถ้าอะแดปเตอร์ไม่เสียมาเสียบอยู่เนี่ยครับไฟจะต้องติดทั้งหมดนะครับผมไฟหน้าเครื่องจะต้องติดแบบนี้เลย เนี่ย นะครับไฟหน้าเครื่องต้องติด แต่ถ้าไม่ติดเนี่ยคือขึ้น no signal หรือ not connect แน่นอนนะครับ ให้ซื้ออะแดปเตอร์เปลี่ยนได้เลยนะครับผม โอเคครับ